ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนกอเนาะค่ะนกอนี่เพิ่นฝันเห็นคนเล่นไฮโลเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของนกอสิเป็นจังใดเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใด เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนกอพร้อมกันเนาะค่ะ
กับสวัสดีค่ะนกอค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะนกอค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนกอเนาะค่ะเพิ่นฝันโตวิกค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของนกอเพิ่นสิให้ แนวทางตัวเลขแนวใดกับฟัง ความฝันนำนกอเนาะนกอเนาะ
จ้า
ค่ะนกอฝันมาจังไดค่ะ
<laughs> ฝันในความฝันโตเจ้าของนั่น ฝันในความฝันโตเจ้าของนั่นเนาะ ก็มานั่งในแค่หน้าโรงงานเนาะคือเป็นเถียงน้อยเด้เถียงน้อยหน้าโรงงานที่เขาออกมาพามาเล่นกันน่ะนะคนในโรงงานน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของก็เล่นเล่นห้องน้ำกับหลานสาวเจ้าของเนาะ
ค่ะ
หลานสาวเจ้าของผู้หนึ่งกับผู้สาวอีกจักไผดอกผู้หนึ่งน่ะพอล่างๆน่ะ
ค่ะ
เออ พอในความฝันน่ะพอล่างๆบัดนี้โตเจ้าของก็นั่งหึว่าเห็นร่างพอล่างๆเนาะอิหยังนั่นว่ะเจ้าของก็ตูดไปตูดตูดนั่งแล้วก็ตูดไปเด้บัดตูดหยิบมาเบิ่งหุ้ย
ค่ะ
มันเป็นกล่องบักใหญ่ซับพี่บัดนี้กล่องหั่นโตบักใหญ่นึงแกะบักแกะแกะแกะว่าแกะเบิ่งเบิ่งว่ะแกะมือเปิดออกมาว้ายว่าดีใจมีแต่เสื้อชั้นในงามๆจ้ะว่า
ค่ะ
อืมมีเสื้อ
เสื้อชั้นในเขาส่งมาว่าของลูกสาวส่งมาบ่จักดอกว่า
ค่ะ อืม
มีแต่งามๆเสื้อในบักหลายหนึ่งเอาไปผาดไว้บัดนี้ ผาดไว้ ทางฝากทางพี่แต่ทางเขาโรงงานก็ลงไปมันก็พาดทางพุ่น พาดแล้วว่าพ่อโดนตะเพิ่นว่าหลานสาวเพิ่นว่าน่ะ หลานสาวเจ้าของเข้าไปในโรงงานปะไปหาผู้บ่าวเพิ่นว่าไปเฝ้าผู้บ่าวเพิ่นว่าในความฝันน่ะ
ค่ะ อืม
บอกเลยได้ไปเฝ้าผู้บ่าวเพิ่นว่า
ค่ะ
ตัวเจ้าของก็ไปนำเขาเขาไปผู้เดียวแล้วไปดูเปิดประตู เขาไปหาผู้บ่าวเก่าเจ้าของน่ะผัวเก่าอะน่ะ
เป็นผัวเก่าเนาะ
เออป้าดุนหลายปีแล้วน่ะ
ค่ะ
หมายเขาไปหาไปเฝ้าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานมาเพิ่นก็บ่ปาก เฝ้าจนฮอดเที่ยงไป
อืม
เฝ้าเพิ่นน่ะจึงตูดออกมาบัดนี้
ค่ะ
ตูดออกมาตูดเอาหลังยืนตูดตูดออกเมื่อใกล้เวลาแล้วว่าเขาสิเลิกเที่ยงจักเขาสิกินข้าว
อืม
จนฮอดเที่ยงเฝ้าเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
เมื่อเปิดประตูขึ้นมาผู้ดีขลาดมาแซวบัดนี้คนงานย่างอื้อๆแล่นมา แล่นมาว่าปั๊มบัตรข้างๆประตูโต๊ะของก็ตำออกทางประตูตำคนงานไปนำ
ค่ะ
เบียดไปนำมัน บ่พากันเสมียนมาเออว่ามาทำงานมาทำอะไรมาทำงานเหรอเพิ่นว่า เพิ่นถามเสมียนสองคนผู้หญิงนะ
ค่ะ
ก็โต๊ะของก็บ่ได้ถามหยัง
ค่ะ
ไปไหนไปไหนเหรอเพิ่นว่ามานี่นะมาเฝ้าแฟนว่าเฝ้าผู้บ่าวเฝ้าผู้บ่าวเพิ่นว่า
อืม อืม
ความฝันนั่นน่ะ
อืม
ค่ะ
มันโต๊ะของก็ย่างมันนี่ซักร้านก็ย่างไปข้างนอก ว่าย่างไปเห็นเสื้อในแงนมึงมีแต่เสื้อใน
ค่ะ
เฮ้อหลานว่าหยังวะเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
มาขายเสื้อในให้เสมียนเป็นหยังล่ะเว้ยว่าในความฝันนั่น
อืมค่ะ
ค่ะ
สิขายเสื้อในนั่นมีตัวดีๆเด้ตัวมีตัวงามใหม่ๆขายให้เสมียนใส่หยังให้มันแล้วว่าในความฝัน
ค่ะ ได้ขายบ่นะโก
บ่ได้ขายทีล่ะเจ้าของก็ย่างออกไปก่อน
ค่ะ
ย่างไปนำกันเนาะ
ค่ะ
ย่างไปจังพุ่นไปหอไปเฮือนก่อนบัดนี้ว่า ปะไผไปไผไปมั่นเด้บัดนี้มันหลานเจ้าขาวเจ้าของบ่ได้ไปนำเด้ไปผู้เดียวเด้บัดนี้ไปเฮือนก่อนว่ะ
ค่ะ
ไปเฮือนย่างลัดย่างไปไกลเติบเป็นทางไปลัดไปเนาะเป็นทางปูนใหญ่ซะนี่ทางปูนคือรถมอไซค์กับรถจักรยานกายเนาะ
ค่ะ
รถเจ้าของ
เห็นทางเข้าบ้านแล้วจั่งใดต่อ
เห็นทางเข้าบ้านมันเนาะเห็นทางเขาก็ย่างไปนำทางก็เลี้ยวโค้งไปมันทางย่างไปย่างไปเห็นเพื่อนนั่นเพิ่นว่ามันทางพุ่นแม่ป้าเจ้าของกับผู้ผัวเขา
ค่ะ
ค่ะ
แม่ป้ามาหยัง มาเฮือนนี่แล้วมานี่แล้วสิมาเล่นนี่แล้วว่ะในความฝันของเจ้าของมาเล่นหยังสิมาเฮือนนี่แล้วจะไปเฮือนว่ะ
อืม
ค่ะ
มันเพิ่นก็ว่ามาเล่นไฮโลบ่เพิ่นว่าบ่บ่ได้มาเล่นดอกเล่นบ่เป็นดอกว่าข้อยสิ
ค่ะ
ค่ะ
เมือว่ะ
ค่ะ
ข้อยมาเที่ยวมายามมาเล่นนี่ละเขาว่า ข้อยเมื่อข้อยสิเมือกันเด้อว่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออเพิ่นว่าไฮโลน่ะเพิ่นเห็นแทงกันน่ะแทงเล่นไฮโลน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันสี่ตำตำสี่เนาะไฮโลก็สี่ตำคันมันโตคันโตเด็ดๆมันก็สี่ตำเนาะ
อืม อื
ค่ะ
ม
ตัวของก็เลยหูมาตื่นบัด
ก็หูเมื่อ
ค่ะ
ลุกหูเมื่อ
แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดเรือนแม่นบ่น้ากอ
ฝัน
บ่ว่าซั่นหอเทือนว่า
ฮอดวงไฮโลที่เพิ่นเอิ้นถาม
หอวงไฮโลแม่น
ค่ะ
มัน
เพิ่นเล่นกันสี่ตำ
เรียกก็สี่ตำตำสี่แหล้วไฮโลเนาะ
อืม
หรือว่าสิเป็นลางเนาะ
ลางเนาะ
เพราะว่าต่ำเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ากันไฮโลกับสี่ต่ำก็เป็น กันห้าสิแปดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สี่ต่ำก็เป็น40เด้เพราะว่า
ค่ะ
40
ต่ำตัวต่ำตัวนี้มันจะเป็นศูนย์เนาะเป็นเอียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นต่ำเป็นศูนย์เด้
ค่ะ แล้วแต่
อืม
มันตัวสีก็เป็นสีแดงเนาะเป็น
นะโกแปลเนาะ
ค่ะ
สีแดงก็40เด้
ค่ะ
ค่ะ
แม่นก็40บาดนี้ อันนี้ บาดนี้คนบาดนี้เนาะ
ค่ะ
คนก็เป็นห้าเด้ คนสามคนสามคน ก็เป็น 53
53เนาะนะโกเนาะ
53
แม่น53
ค่ะ
บาดนี้ไปเฝ้าผัวผู้บ่าวเก่าเนาะผู้บ่าวเก่าอายุนี่60เลยเด้
ค่ะ ค่ะ
อืม
60ในความฝัน
60 ปี
60ปี
ค่ะ
ความฝัน
ค่ะ
บาดนี้ว่าสิขายเสื้อในให้เสมียนเสื้อในก็เป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เสมียนก็เป็นสองเนาะ คนเจ้าของก็เป็นสามเนาะ
ค่ะ
ถ้าสามตัวเด้ค่ะน้ากอ
สามโตก็สิเป็น13 คัน13คนก็หาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
135
135
แม่นคันสิแปลตัวหนึ่งก็35กับ13
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
หนึ่งนะก็นี่ก็คือเสือสไนยิงสิบ่ค่ะ
แม่น
คนสามคน
แม่น
ค่ะ กับผู้ชายหารวมกันเป็นห้า
แม่น จ้า
ค่ะ
ก็เลยตีเป็น135กับ 53กับ
แม่น แม่นแม่น
13ก็ซ้ำหมุนเอาในสามตัวนี่ละเนาะนกอเนาะแต่ว่าเน้นล่างเลยนั่นคือ40ค่ะ
จ้าหมุนเอาจ้ะจ้า 40กับ60
กับ60อายุสามีเนาะ
แม่น
อายุนกอจักปีแล้วค่ะ
47
อายุนกอ 47ปีเนาะ
เออ แม่น
ค่ะ ความฝันของนกอมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีได้อล่ะในความฝัน
มีเท่านี้เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนกอหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของนกรเนาะค่ะนกรนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าได้ไปเล่นไฮโลเพิ่นมาเนาะค่ะกะเพิ่นให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะตีจากความฝันของเพิ่นเนาะค่ะกะ53 135 13กะนินล่างเนาะค่ะนินล่างกะ40ค่ะ อายุสามีเนาะค่ะกะ60ปีค่ะกะอายุนกกะ47ปีเนาะค่ะ16กรกฎาคม2567ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของนกอค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ